กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดยสำนักงานอัยการสูงสุด
วันนี้คุยกันเรื่องการชันสูตรพลิกศพนะคะ สัญญาณจากผู้ตรวจการอัยการสำนักงานอัยการสูงสุด อาจารย์ปรเมศวร์ อินทรชุมนุมมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะ เชิญค่ะ
วันนี้มาคุยกันเรื่องชันสูตรพลิกศพนี่ชันสูตรพลิกศพเนี่ยผมคงไม่ได้พูดถึงเรื่องการชันสูตรพลิกศพปกตินะครับการชันสูตรพลิกศพเนี่ยอันที่ผมจะพูดถึงการชันสูตรพลิกศพการตายเกิดจากการกระทำของเจ้าพนักงานหรือตายในระหว่างการควบคุมของเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา150วรรค3เนี่ยเขาบอกว่าถ้าคนที่ตายเพราะการกระทำของเจ้าพนักงานซึ่งอ้างว่าปฏิบัติตามหน้าที่นะครับต้องเจ้าพนักงานซึ่งอ้างว่าปฏิบัติตามหน้าที่หรือตายในระหว่างการควบคุมของเจ้าพนักงานตามหน้าที่เนี่ยอันเนี้ยการชันสูตรพลิกศพจะไม่เหมือนการชันสูตรพลิกศพธรรมดา
ค่ะ
เพราะว่าถ้าธรรมดาเนี่ย ไปคุยกับไปทำเขาตายเนี่ยก็ชันสูตรปกติแต่ถ้าปฏิบัติตามหน้าที่พอตรวจแพทย์ทำความเห็นเสร็จแล้วต้องส่งสำนวนให้ชันสูตรพลิกศพให้อัยการเพื่ออัยการเนี่ยไปยื่นคำร้องต่อศาลขอไต่สวนการตายเพื่อให้ศาลวินิจฉัยว่าการตายเนี่ยผู้ตายเป็นใครตายที่ไหนใครทำให้ตายตายด้วยสาเหตุใดเท่าที่พอจะทำได้นั่นหมายความว่าให้ศาลมาทำหน้าที่ทางฝ่ายปกครองคือมีการตรวจสอบนะครับแทนที่ให้ราชการตรวจกันเองไม่ให้ศาลเป็นหน่วยงานที่จะมาการตรวจสอบตรงนี้ให้เห็นว่าการตายนี้เป็นอย่างไรนี่คือวิธีคิดของการชันสูตรพลิกศพเมื่อศาลไต่สวนเสร็จแล้วก็จะส่งสำนวนชันสูตรพลิกศพระบุว่าผู้ตายเป็นใครตายไหนตายอย่างไรคืนให้อัยการอัยการก็จะส่งให้พนักงานสอบสวนพนักงานสอบสวนก็เอาไอ้สำนวนชันสูตรพลิกศพเนี้ยไปเข้าสำนวนการสอบสวน เพื่อประกอบสำนวนการสอบสวนนี่คือการชันสูตรพลิกศพที่การกระทำจากการกระทำของเจ้าพนักงานตามหน้าที่หรือในระหว่างการควบคุมนะครับ
ค่ะ
แล้วเวลาชันสูตรพลิกศพต้องมีอัยการมีหมอมีพนักงานสอบสวนและมีพนักงานฝ่ายปกครองเข้าไปตรวจสอบ นะครับไม่เหมือนกับคนที่เป็นเจ้าพนักงานแล้วรับจ้างไปฆ่าเขาอันนี้ชันสูตรพลิกศพธรรมดานะครับเพราะเป็นหลักประกันว่าการชันสูตรพลิกศพที่เกิดจากการทำเหล่านี้ต้องเป็นการบริสุทธิ์ยุติธรรมก็มาเล่าสู่กันฟังเดี๋ยวคนจะงงโอ้มีคดีบางคดีทำไมอัยการไปสอบสวนตั้งแต่ต้นในเรื่องของการชันสูตรนั่นคือกระบวนการทำสำนวนชันสูตรพลิกศพไม่ใช่สำนวนสอบสวนว่าผู้ใดเป็นผู้กระทำผิดครับเล่าสู่กันฟังเอาล่ะวันนี้ตอบคำถามต่อเลยครับ
ค่ะ ค่ะนะเริ่มที่เรื่องของอัยการเหมือนกันค่ะอาจารย์ พอดีเลยคุณสัญญาสอบถามมาบอกว่า อยากจะขอเป็นความรู้หน่อยนะคะ ที่เขาบอกว่าอัยการคือทนายของแผ่นดินเนี่ยเขาอยากจะขอทราบว่าหน้าที่ของอัยการจริงๆนะทำอะไรบ้างเหรอคะอาจารย์
อ๋ออัยการเนี่ยโดยปกติคือการอำนวยความยุติธรรมหน้าที่หลักนะครับหมายความว่าคอยฟ้องผู้กระทำความผิดในความผิดทางอาญาเนี่ยคอยฟ้องนะครับอันที่หนึ่งส่วนที่คำว่าเป็นทนายของแผ่นดินเนี่ยมันมาจากการรักษาประโยชน์ของรัฐเช่นการฟ้องคดีที่เอกชนทำให้เกิดความเสียหายกับรัฐหรือผิดสัญญากับรัฐอันนี้นะครับทนายก็คือคนที่รักษาประโยชน์ของแผ่นดินนั่นในหลักการอีกอันหนึ่งก็ที่หน้าที่ของเราก็คือการคุ้มครองสิทธิชาวบ้านให้คำปรึกษาอย่างที่ผมทำเนี่ยมันไม่ใช่หน้าที่ผมโดยตรงแต่ที่ผมทำเนี่ยมันเกิดจากว่าเราเป็นอัยการเราก็มีงานส่วนหนึ่งที่เราดูแลอยู่คือการให้ความช่วยเหลือทางกฎหมายเพราะว่าหลักวิชาชีพกฎหมายนะครับไม่ใช่เอาแต่ตังค์นะเอา
ค่ะ
กล่องบ้างคือเขาเรียกอะไร ในหลักวิชาชีพเขาเรียกว่า spirit of public service คือการให้บริการสาธารณะไม่ใช่ทุกเรื่อง จะต้องเป็นเรื่องของเงินและที่สำคัญข้อสุดท้ายของหลักวิชาชีพของนักกฎหมายเนี่ยคือในภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า
ค่ะ
the officer of the court ไม่ได้แปลว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของศาลแต่ว่าหมายถึงว่าเป็นเจ้าหน้าที่แห่งกระบวนการยุติธรรมเพราะฉะนั้นคนที่เรียนกฎหมายมา ทุกคนต้องมีหน้าที่ในการช่วยเหลือให้สังคมเป็นมีความยุติธรรมเท่านั้นแหละครับ
ค่ะ ท่านต่อไปคุณพีระนะคะก็สั่งซื้อ น้ำยาปลูกผม ลดผมร่วงทางอินเทอร์เน็ตนะคะคือเขาบอกว่าการโฆษณาทางเน็ตเนี่ยเขาบอกว่าถ้าใช้แล้วไม่ได้ผลยินดีคืนเงินปรากฏว่าเขาใช้มา3เดือนไม่ได้ผลอะไรเลยนะคะก็ติดต่อ ไปทางเพจที่เขาขายนะคะนะปรากฏว่านะไม่ได้รับการตอบรับอะไรทั้งสิ้นเขาก็เลยสงสัยว่าแบบนี้นะจะเข้าข่ายแบบโฆษณาหลอกลวงประชาชนไหมเขาจะดำเนินการยังไงดีคะอาจารย์
ได้ครับโฆษณาคือแจ้งกล่าวโทษได้แต่ว่าร้องสำนักงานของคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคก่อนทีนี้ไอ้การพิสูจน์อย่างนี้นะผมเรียนนะ
ค่ะ
ซื้อทางเน็ตเวลาพิสูจน์เนี่ยพิสูจน์ยาก ทำไมยากนะครับเขาจะต่อสู้ว่าเราใช้หรือเปล่า
อ๋อ
เขาไม่เห็นเราใช้นี่คือประเด็นนะแต่ถ้าเราแบบเรามีไอ้พวกบริษัทที่ก็เปิดตามห้างสรรพสินค้าไปที30,000 70,000เนี่ยแต่ละคอร์สแต่ละคอร์สพวกนี้เขารับประกันแน่นอนเพราะเขาเป็นคนทำให้
ค่ะ
แต่ถ้าเราทำเองเนี่ยไอ้ตรงนี้ถึงเวลาไปเถียงกันยาก
ค่ะ
นะครับ แต่ว่า ผมแนะนำให้ไปสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคก่อนแล้วทีนี้พอเขาตรวจแล้วไอ้น้ำยาชนิดนี้มันใช้ผลไม่ได้ก็จะกลายเป็นคดีฉ้อโกงประชาชนได้ครับ
ค่ะ ค่ะ คุณดนัยบอกว่าเขากลับรถในบริเวณที่กลับรถนะคะ แล้วก็มีรถบรรทุกมาทางตรงแต่วิ่งมาเลนขวาแล้วฝั่งกลับกันเนี่ยมันก็สามารถกลับรถได้นะก็มีรถบรรทุกอีกคันหนึ่งจะกลับนะคะคือจังหวะที่คุณดนัยจะกลับเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็ดูแล้วว่ามันพ้นมันโอเคแต่ปรากฏว่ามีการถ่ายคลิปของรถบรรทุกที่มาอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็
ครับ
เอาไปด่าพฤติกรรมของเขา นะทางอินเทอร์เน็ตนะคะเขาก็เลยสงสัยว่านะกรณีแบบนี้เขามั่นใจว่าเขาไม่ผิดแล้วเอาไปด่าเขาแบบนี้เขาจะดำเนินการยังไงดีคะอาจารย์
ก็แสดงว่าโพสต์ข้อความมันเป็นเท็จนะถ้าไม่โพสต์ข้อความมันเป็นเท็จก็เป็นการหมิ่นประมาทได้ครับ
ค่ะ
คือต้องมันมีอยู่สองกรณีกรณีหนึ่ง ใส่ร้ายแต่ผมคิดว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องของการหมิ่นประมาทมากกว่าครับ
ค่ะ ค่ะ คุณสมพรยืนรอรถเมล์นะคะปรากฏว่าจังหวะนั้นเนี่ยมีผู้ชายคนหนึ่ง เดินมาแล้วจับก้นนะคะแล้วก็เดินหนีไปเลยหน้าตาเฉยนะคะเธอก็ตกใจแล้วก็มีไปแจ้งความ นะคะปรากฏว่า ล่าสุดเนี่ยตำรวจจับตัวผู้ก่อเหตุได้แล้วนะแต่ว่าเขาไม่มีท่าทีสำนึกเลยนะญาติที่มาด้วยบอกว่าเขาไม่ปกติเขาป่วยทางจิตเพียงแต่ว่าไม่ได้รักษามานานแล้วไม่ยอมกินยาก็เลยสงสัยว่าแล้วไอ้การป่วยทางจิตเนี่ยมันจะเป็นเหตุลดหย่อนผ่อนโทษอะไรให้เขาได้หรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่หรอกครับคือความจริงเนี่ยนะไอ้ป่วยทางจิตเนี่ยมันถ้ามันยังทำอะไรเป็นอยู่อย่างที่ผมเคยยกตัวอย่างนะครับซึ่งเมื่อคืนก็ดูข่าวเหมือนกันดูข่าวช่องไหนช่องไหนผมจำไม่ได้ช่องอสมทมั้ง
ค่ะ
ก็พยายามถึงเรื่องของคุณจิรดาจำได้ไหมครับ
อ๋อค่ะค่ะ
แต่ นะครับก็ป่วยแต่ศาลก็ลงโทษนะครับหรือน้องหมูแฮมก็ป่วยแต่ศาลก็ลงโทษเราต้องคิดอย่างนี้ก่อน
ค่ะ
คือกรณีที่จะไม่ลงโทษเนี่ยก็คือว่าที่ผมเคยเรียนท่านผู้ฟังนะครับว่าจะไม่ลงโทษเลยคือคนบ้าที่เดินอยู่ข้างถนนที่เรียกว่าบ้าจริงๆเนี่ย
ค่ะ
ผมเป็นสังกตังไม่รู้เรื่องอันนั้นน่ะสติวิปลาสจริงๆแต่ถ้าคนปกติยังประกอบอาชีพได้ยังเดินได้มีความไม่รู้สึกบ้างเป็นบางครั้งบางคราวก็ปฏิเสธไม่ได้เหมือนกับณเวลานี้ปัจจุบันแม้คนนั้นเป็นไบโพล่าไม่เกี่ยวกันเลยนะครับไม่เกี่ยวกันเลยไบโพล่ามันก็ยังอยู่ในสังคมได้เพราะฉะนั้นความรับผิดต้องรับผิดตามปกติครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ท่านต่อไปคุณปราณีนะคะอันนี้ก็เจอปัญหาพักอยู่อพาร์ตเมนต์ปรากฏว่าข้างห้องชอบเปิดเพลงเสียงดังบางทีก็มีคนมาหาแล้วก็พูดคุยกันเสียงดัง นะเคยไปบอกเจ้าของอพาร์ตเมนต์แล้วก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วก็ตัวเองก็เคยคุยกับข้างห้องดีๆจนตอนนี้ไม่ถูกกันแล้วนะคะก็ไม่เหมือนเดิมก็เลยสอบถามมาว่าแจ้งใครดีคะอาจารย์
ก็จริงๆถ้ามันเสียงดังเกินไป รบกวนบางทีอื้ออึงในทางสาธารณะเนี่ยก็ตำรวจอยู่ดีแหละครับตำรวจเนี่ยหนังหน้าไฟตลอดแล้วแต่วันนี้ตำรวจทำงานดีนะก็โดนมาหลายดอกก็ทำงานดีมากเลย
มีเพิ่มเติมจากคุณบงกฎนะคะอีกท่านหนึ่งบอกว่า เอารถไปจอดในที่สาธารณะแล้วมีคนมักง่ายนะเอาขยะมาทิ้งท้ายรถกระบะของเขานะคะคือเป็นแบบถุงใส่ลูกชิ้นปิ้งค่ะอาจารย์แล้วมันก็มีน้ำจิ้ม นะคะซึ่งน้ำจิ้มเนี่ยมันหกเต็มโดนแบบท้ายรถเขาเลอะไปหมดเลยนะคะนะเขาก็เลยสงสัยว่านี่ถ้าเขาได้ตัวเนี่ย เขาสามารถเอาเรื่องกับคนคนนี้ได้ไหมคะ
ได้อยู่แล้วครับได้อยู่แล้ว ถ้าเอาขยะมาทิ้งเนี่ยมันก็ทำสิ่งเลอะเทอะเปื้อนสิ่งปฏิกูลนะครับ ในที่สาธารณะหรืออาจจะขยับไปถึงเรื่องของการทำให้เสียทรัพย์ได้ครับ
ค่ะ คุณปัญญาบอกว่าก่อนหน้านี้ได้ฟังอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องหมายจับนะคะหมายจับในคดีฉ้อโกงเนี่ยเขาบอกว่าอาจารย์บอกว่าต้องจับกุมให้ได้ภายใน5ปีก็เลยมีข้อสงสัยต่ออีก2ประเด็นค่ะอาจารย์นะก็คือ 1หมายจับที่ว่านี้เป็นหมายจับของตำรวจหรือว่าของศาลเลยคะ
ครับ เหมือนกันครับตำรวจหรือศาลก็เหมือนกันครับ
เหมือนกันนะ
ปกติตำรวจออกหมายจับไม่ได้ต้องศาลออกนะครับ
ส่วนข้อ ค่ะ อ๋อ
แต่ ถ้ากระทำความตำรวจจะต้องไปขอศาลให้ออกหมายจับ
ศาล ค่ะ ค่ะ
หรือว่าถ้าไปศาลแล้วหลบหนีศาลก็เป็นคนออกหมายจับต้องออกโดยศาลเท่านั้นครับ
ค่ะแล้วคนไปจับนี่คือตำรวจนะคะ
ตำรวจครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ข้อที่2ก็บอกว่า ถ้า มีการออกหมายจับแล้วจับกุมไม่ได้ จะเป็นอย่างไรอะค่ะอาจารย์
ก็ดำเนินคดีต่อไปไม่ได้เพราะหมายจับเนี่ยเขาออกภายในอายุความอย่างสมมติฆ่าคนตายโดยเจตนาเนี่ยหมายจับเนี่ยอายุความ20ปี
ค่ะ ค่ะ
ถ้า20ปีจับไม่ได้จบ ยกเว้นคดีเกี่ยวกับปราบปรามการทุจริตถ้าออกแล้วเนี่ยหมายจับไม่มีอายุความครับ
ค่ะ แล้วก็ท่านสุดท้ายนะคะกำลังอยากจะซื้อจักรยานไฟฟ้าสักหนึ่งคันนะคะทีนี้เห็นโพสต์ทาง Facebook เนี่ยเขาบอกว่าคือตามร้านค้าทั่วไปเนี่ยก็ขายกัน 9,500 ถึง 12,000 แต่มีแบบ Facebook มีเพจหนึ่งประกาศขายคันละ 1,800 บาทเท่านั้นเองนะคะบอกว่าลดราคากันนำ นะคะทีนี้เขาไม่แน่ใจว่านะถ้าเราจะสั่งซื้อแต่อยากจะตรวจสอบก่อนว่าร้านที่ว่านี้มีการจดทะเบียนถูกต้องไหมเราต้องทำยังไงบ้างคะอาจารย์กลัวโดนหลอกอะคะ
ก็จริงๆเนี่ยจริงๆเราดูว่าร้านเขาอยู่ที่ไหนเราต้อง search ดูครับคือไปถามเขาตรงๆเขาไม่ออกหรอกครับแต่ว่าถ้าราคามันขนาดนี้มันถูกเกินเหตุ
นั่นน่ะสิคะ
จะวิ่งใน ตัวนะผม
ค่ะ
เริ่มไม่ค่อยมั่นใจเด็กนั่นนะผมเรียนตรงๆนะครับไม่ได้หมายความว่าทุกเจ้าที่ขายนะเราสั่งซื้อของนะโอ้โฆษณาเนี่ยดีแต่เวลาได้มาไม่เป็นอย่างที่โฆษณา
ค่ะ
รูปเหมือนแต่ว่ามันไม่ใช่เลยเดี๋ยวนี้ผมต้องเรียนว่าผมไม่ค่อยไว้ใจผมเลยหยุดซื้อ
ค่ะ ค่ะ
ยกเว้นว่าเป็นบริษัทใหญ่ๆที่เขาขาย
ค่ะ
โดยตรงแม้กระทั่งบริษัทที่เป็นตัวแทนขายโดยตรงบางครั้งก็ยังมีข้อบกพร่อง คือจริงๆนะผมบอกว่าถ้าคนที่หลอกขายวันนี้อยากให้มีการลงโทษให้หนักเพราะอะไรครับเพราะเป็นการทำลายระบบเศรษฐกิจผมแนะนำว่าไปดูที่ห้างดีกว่ามั้ง
ค่ะ
ไม่อยากจะบอกชื่อห้างบางห้างเนี่ยเขาวางไว้เลยท่านไปดูเลยตรงนั้นน่ะ 100% กว่าครับ
ค่ะค่ะ นะมีเพิ่มเติมอีกหนึ่งคำถามค่ะอาจารย์
ครับ
นะอีกท่านหนึ่งบอกว่าแต่งงานจดทะเบียนสมรสเรียบร้อย ปรากฏว่าสามีเนี่ยนะคะเอาทรัพย์สินซึ่งเป็นทรัพย์สินส่วนตัวเขาเขาได้มาจากครอบครัวของเขานะคะไปซื้อบ้านให้ภรรยาน้อย นะทีนี้ก็เลยสงสัยว่าเราเป็นภรรยาที่จดทะเบียนสมรสเนี่ยสามารถฟ้องเรียกเอาบ้านเอาเงินคืนจากผู้หญิงคนนี้ได้ไหมคะอาจารย์
ได้ครับฟ้องเรียกได้ถ้าพิสูจน์ได้ว่าเป็นทรัพย์สินส่วนตัวนะ
ค่ะ
ฟ้องเรียกจากสามีด้วย จากผู้หญิงคนนั้นได้ด้วยครับ
ค่ะอันนี้ทรัพย์สินส่วนตัวของสามีเขาเอาไปซื้อให้ภรรยาน้อยเราก็ยังเรียกได้ใช่ไหมคะ
อ๋อ ทรัพย์สินส่วนตัวของสามี
ส่วนตัวของสามีเขาได้มาจากครอบครัวของเขา
ต้องบอกนิดนึงมันคืออะไรเป็นที่ดินหรือเป็นเงิน
อ๋อค่ะ
มันต้องดูนะครับ
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าตัวสามีมีที่ดินมาก่อนแต่งนั่นเป็นสินส่วนตัว
ค่ะ
แล้วขายที่ดินนะครับเป็นเงินก็ยังเป็นสินส่วนตัวอย่างนั้นเขาไปซื้อก็เรื่องของเขาเรายุ่งไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าสมมุตินะครับถ้าสมมุติว่ามีที่ดินและขายที่ดินได้มาเป็นเงินเอาเงินมาเก็บไว้ไอ้ดอกผลที่ออกเนี่ยเป็นสินสมรสนะ
อ๋อค่ะ
ต้องขอรายละเอียดนิดนึงว่าทรัพย์สินที่เขาเอามาซื้อคืออะไรและจะตอบได้ถูกกว่านี้ครับผม
ค่ะ ค่ะค่ะวันนี้เข้ามาทั้งหมด9คำถามค่ะอาจารย์รวมกับเมื่อวานก็เป็น 1,083 คำถามแล้วค่ะ
โอเคครับ183โอเคครับ
1083ค่ะอาจารย์ค่ะ
ก็คงไม่ใช่หวยวันนี้เนาะเอาละครับ
ค่ะ
จะมาครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ปรเมศวร์ อินทรชุมนุมค่ะ
กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดยสำนักงานอัยการสูงสุด